ตอนครอบครัวแสบสัน
คุณพีทยังไม่หมดช่วงสงกรานต์เหรอครับแหมเล่นน้ำจะเปียกโชกเสีย
เล่นสงกรานต์อะไรกันล่ะคะ ก็นายท่านนะสิ เล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะทำให้พีทเปียกหมดเลยเนี่ย
มันคือจรวดแรงดันน้ำครับ
พี่ไม่ได้อยากรู้ แล้วว่าแต่ทำไมมันถึงลอยมาโดนพี่ได้อ่ะ
มันเกิดจากแรงดันน้ำแล้วก็อากาศครับผม คือมันมีส่วนก็คือ หางเสือแล้วก็ปีกช่วยบังคับทิศทาง สงสัยหางเสือจะเสียครับ ก็เลยลอยไม่ค่อยดี
อืม ขอบใจมากนะที่อธิบาย คุณพาทีคะ
ครับ
ทำไมคุณไม่สอนในท่านบ้างล่ะคะ
อ๋อ ได้ครับ นี่อะไรท่าน ไหนดูสิ อืมลุงว่าหางเสือไม่ได้เสียหรอกนะ แต่ที่มีปัญหาน่ะ นี่ น่าจะเป็นตรงปีกมากกว่า อ๋อในในท่านคงไม่ตั้งใจหรอกครับ
ตั้งใจครับ ผมตั้งใจที่จะทำจรวดลำนี้ให้ดีที่สุด ผมใช้เวลาสร้างตลอดสงกรานต์เลยนะครับเนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ป้าพริกเปียกนะครับ
พาทีพาทีพาทีไอ้ ฉันมีข่าวดีจะบอกแกเว้ย
นี่คุณพาทีคะ คุณต้องสอนในท่านบ้างนะคะ
ได้ครับ
นี่นี่นี่ฉันน่ะมีหนังสือจะมาสัมภาษณ์ฉันด้วยนะเว้ย
คุณต้องสอนว่าเวลาทำอะไรเนี่ยต้องระวังเข้าใจไหมคะ
เฮ้ย และหนังสือที่จะมาสัมภาษณ์ด้วยเป็นนิตยสารเพื่อนสุดสัปดาห์
คุณพาที
คือผมมีหัวเดียวนะครับ
นี่คุณไม่ได้ตั้งใจฟังที่พีทพูดเลยเหรอคะถึงเปลี่ยนเรื่องแบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่นะครับ คือคือผมแค่จะบอกว่าถ้าจะพูดอะไรเนี่ย ให้พูดทีละคนเท่านั้นแหละครับ
คุณวิทย์ครับ คุณวิทย์เอาหนังสือเที่ยวภูเก็ตมาทำไมอะครับ
คือพอดีปกมันหลุดอะค่ะ จะให้คุณพาทีช่วยซ่อมนะคะ
โอ้ยดีเลยครับ เดี๋ยวถ้าคุณวิทย์ใช้เสร็จแล้ว ผมขอยืมต่อได้ไหมครับ เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้ของรางวัลผมเป็นตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวภูเก็ต
หูยจริงเหรอคะ คุณชิดชัยโชคดีจังเลยอะพีทอยากไปบ้างอะแต่ไม่มีโอกาสค่ะ
โอ้ยไม่ต้องอิจฉาหรอกครับ เป็นซูเปอร์สตาร์คนดังมันก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ
สวยงามครับ สวยงามครับ ขออีกรูปนะครับ เฮ้ยชิดชิด
ครับครับครับ
ชิดชิด
ครับ
ชิด ชิด เออเดี๋ยวทำอะไร นี่ผมเรียกคุณชิดมาดูรูปนี่ครับ
หุยรูปสวยจังเลยครับพี่
ยังไม่ได้เปิดจอเลย
ว่าแต่นี่ถ่ายไปนี่จะไปลงตรงไหนคะ ปกหน้า ปกหลัง เอ่อ ปกกลางหรือว่า เอ่อ อยู่ตรงกลางเล่มเลยไหมคะ
สันปกครับ ล้อเล่นครับแหมระดับน้องชิดชัยเนี่ยจะต้องได้ลงหน้าปกอยู่แล้วครับ
โอ้ย ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมครับ ผมขอรบกวนถ่ายอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
ดีครับดีครับดีครับ เฮ้ย เพื่อนป๋อง
เราต้องทับทางนี้หน่อยไหมคะจะได้มีแสง
พี่ชิดชัยกับพี่ดาวลอยเนี่ย เขาได้ถูกสัมภาษณ์แล้วก็จะลงหนังสือนิตยสารด้วยเนี่ยฉันว่าเราไปขอแจมเขาดีกว่า
เฮ้ยไอ้หลังทำแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนเขาด่าหรอก
ปกติเราก็โดนด่าอยู่ประจำกลัวอะไรวะ
ผมกำลังเก็บโฟกัสทีนี้จะเป็นภาพภาพในมุมเต็มนะครับภาพเป็นภาพกว้างมากนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับดีครับดีครับสวยงดงามครับ
เฮ้ยพวกแกเข้ามาทำไมวะเนี่ยเกะกะขวางทางฉันกำลังทำงานอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไรผมไม่ถือ
เฮ้ยแต่ฉันถือ
พวกแกมารบกวนเวลาฉันทำงานทำไมเนี่ย
เอ้าผิดอะไรครับ ที่พี่สองคนเนี่ยยังได้สัมภาษณ์ลงหนังสือนิตยสารเลยอ่ะ
นี่น้องไม่รู้หรือไงว่าน้องชิดชัยเนี่ยเขาแอบเป็นแฟนลับๆของดาราใหญ่คนหนึ่ง
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินครับเนี่ย
น้องชิดชัยไม่ต้องมาปิดผมแล้วครับสายผมมาเขาสืบมาดีว่าน้องชิดชัยเนี่ยแอบเป็นแฟนกับนางเอกกอที่เล่นเรื่องก่อนเก่าและเขาเนี่ยก็เป็นเมียน้อยของนายกอก่อนที่จะไปแอบกุ๊กกิ๊กกับคุณก๊อฟ
ผมว่าเรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ
แหมพี่ชิดชัยไม่น่าเชื่อเลยเห็นยิ้มยิ้มอย่างเงี้ย
พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้นะคะ ก่อนที่จะโดนโทษประหาร
ความจริงก็คือไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลยครับ พี่ผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ
เออนี่นี่ใช่น้องชิดชัยที่เป็นไฮโซหรือเปล่าครับ
พี่ครับไฮโซจะมาอยู่แฟลตอย่างนี้เหรอครับ
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่คอนโดเหรอครับ เออนี่นี่แสดงว่านี่ไม่ใช่น้องชิดชัยที่เป็นไฮโซที่เป็นเจ้าของธุรกิจลีลาวดีสปาแล้วก็ลีลาวดีฮอลิเดย์อะไรนี่ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยครับ
สวยแล้วตู นี่ ทำไมคุณไม่บอกผมว่าคุณไม่ใช่ไฮโซอ่ะแล้วนี่ผมต้องหาใครมาสัมภาษณ์แทนเนี่ย ผมต้องได้เรื่องวันนี้ด้วยนะ
พี่สัมภาษณ์พวกเราก็ได้ครับ
ครับ คุณมีอะไรให้ผมสัมภาษณ์ครับคุณทำอะไรได้บ้าง
ผมผมผมเล่นละครได้ครับพี่เดี๋ยวพี่ดูนะครับ คุณหญิงลิสาครับอย่าทำแบบนี้กับผมเลยครับผมขอร้อง
ธรรมดามาก
ถ้างั้นเป็นเราสองคนดีกว่าครับเราเล่นตลกให้ดูครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติครับสวัสดีครับวันนี้พบกับมุกทายปัญหาครับกระเทยตายตอนไหน
ตายตอนเจอกัน
ทำไมตายตอนเจอกัน
อ้าวก็เวลาเขาเจอกันเขาร้องว่าตายแล้ว
ว้ายเล่นอย่างนี้เขาก็ตายเลย
ธรรมดากว่าเมื่อกี้อีก
แฟนผมครับพี่แฟนผมร้องเพลงได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณครับผมเป็นนักเขียนผมไม่ใช่ค่ายเทปผมต้องการคนที่มีความสามารถพิเศษจริงๆผมต้องการคนที่มีเรื่องราวแปลกๆที่ทำให้ผู้คนสนใจ สิ่งที่พวกคุณพูดมาเนี่ยมันธรรมดามากใครๆก็ทำได้พวกคุณกลับไปเถอะ เนี่ยผมต้องหาคนใหม่มาสัมภาษณ์แทนอีกแล้วเนี่ย
อ้าว นี่นายท่าน ทำอะไรเนี่ย
ก็กำลังติดป้ายให้คนตาบอดไงครับ
โอ้โห คุณพระคุณพระสุดยอดเลยอ่ะอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
อันนี้คือทางไปสุขาครับ อันนี้คือทางไปลิฟต์อันนี้คือทางหนีไฟครับ
โอ้โหมีหลายทางเหลือเกินแต่ว่าจะทำทำไมเนี่ยอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นมีคนตาบอดสักคนเลยอ่ะ
โหก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับเผื่อมีคนตาบอดมาเนี่ยจะได้ไม่หลงมาชนครับ
อ๋อ ประตูหนีบเลย
นี่ไงเห็นไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว น้องเป็นคนทำป้ายนี้เหรอครับ
อ๋อครับ ว่างๆก็เลยลองหัดทำดูครับผม
เด็กอัจฉริยะอ่านเขียนอักษรเบรลได้อย่างนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยลองมานี่ สนใจลงนิตยสารพี่ไหม
น้ามาลีไปไหนเนี่ย เอ้า ทำอะไรอยู่
<laughs> นายไม่มีทางรู้หรอกถ้าไม่ได้มาสัมผัสเองนะ อยากรู้ป่ะ เข้ามาใกล้มา
อะไร
เข้ามา เออเอ๊ะจับไว้
ฮะ
จับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> พอดีฉันทำล้อหลุดอ่ะก็เลยต้องยกไว้อย่างเงี้ย เออทีนี้รู้ยังอ่ะ
วันหลังบอกฉันเฉยๆก็ได้นะ
ถ้าฉันบอกนายก่อนนายจะมาช่วยฉันยกเหรอฮะ ดีนะที่นายมาเนี่ยฉันกำลังปวดแขนมาดีนะ
บอกก็นี่หว่า
เออเอางี้เดี๋ยวฉันไปเอาเครื่องมือซ่อมมาก่อนนะยกไว้ก่อนนะ จะไปไหนนะ
รีบมาเลยนะเว้ย
โอเค
โอ้ สำเร็จ
สำเร็จอะไรจ๊ะ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีก็หลบไปสิน้าจะไปเอาของ เอ้าเฮ้ย กระป๋องตังน้าไปไหนอะเฮ้ย เอ้า ตายแล้วไข่ทะลึ่งเอาไปไว้ข้างล่างเนี่ยนั่งก็ยากนะเนี่ย
เอายานะครับน้ามารีบ บอกไม่ทันแล้วมั้ง